สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับช่องของกินลำบ้านเฮากับวันเบียร์อีกแล้วนะคะ วันนี้เราไปได้วัตถุดิบที่บ้านเรามาค่ะ นี่ค่ะ หน่อสดๆนะคะ นี่ วัตถุดิบจากบ้านเรานะคะ แล้วก็เราจะมาแกงด้วยกันกับ นี่ค่ะ เห็ดวันนี้ก็ได้มา4อย่างนะคะ เราจะมาแกงเห็ดรวมใส่หน่อนะคะ วันนี้ แต่ก่อนอื่นเราก็จะไปล้างเห็ดให้สะอาดก่อนนะคะ แล้วก็จะไปปอกหน่อไม้แล้วก็ต้มให้น้ำแบบน้ำขมน้ำอะไรมันออกก่อนนะคะ แล้วเราจะมาดูวิธีการแกงเห็ดรวมใส่หน่อว่าเขาทำกันยังไงนะคะ เดี๋ยวมาชมกันค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ล้างเห็ดทำความสะอาดมาแล้วนะคะ เห็ดมีอยู่4อย่างค่ะ เห็นชัดกันไหมคะ เดี๋ยวก่อนนะคะ นี่ก็เห็ดเข็มทองนะคะ นี่เป็นเห็ดหิมะขาวกับเห็ดหิมะดำ แล้วก็อันนี้เป็นเห็ดอะไรนะคะ เห็ดนางโลมหลวงไทยนะคะ อันนี้ได้หั่นเป็นชิ้นเล็กๆบางๆมาแล้วค่ะ วันนี้ก็มาทำเมนูเห็ดแกงเห็ดรวมใส่หน่อไม้นะคะ เรามาเริ่มวิธีการทำกันเลยค่ะ จากแรกเราก็ นี่เป็นน้ำใบย่านางนะคะ อันนี้คั้นสดๆเองค่ะ เทใส่ในหม้อนะคะ รอบนี้เราไม่คั้นให้ดูกันนะคะ เพราะว่ามันใช้เวลานานนะคะ ค่ะ เทใส่แล้วนะคะ แล้วก็เปิดไฟค่ะ เดี๋ยวเราให้น้ำมันเดือดนิดนึงนะคะ ส่วนเครื่องปรุงนะคะ ส่วนผสมที่เราจะมาใส่แกงเห็ดนะคะ ก็จะมีเป็นตะไคร้นะคะ ตะไคร้ทุบเอาไว้แล้วนะคะ กับหอมแดงผ่าเอาไว้แล้วค่ะ อันนี้คือเราจะใส่ในหม้อที่เราตั้งน้ำใบย่านางไว้นี่นะคะ แล้วก็พอน้ำมันเดือดมาเราก็จะใส่หมูสับ แล้วก็เราจะตักหน่อมาใส่นะคะ ตอนนี้เราก็ยังต้มหน่อไว้อยู่เลยค่ะ เพราะว่าต้องใช้เวลาต้มหน่อนานนิดนึงนะคะ พริกเราก็จะตำพริกมีพริกแดงกับพริกขี้หนูนะคะ แล้วก็มีกระเทียมกับหอมแดง อันนี้เราจะตำด้วยกันค่ะ ส่วนปิดท้ายมาปรุงเครื่องอะไรเสร็จแล้ว แล้วก็ใส่นี่นะคะ เป็นต้นหอมค่ะ ต้นหอมแล้วก็ใบแมงลักนะคะ อันนี้คือเราจะโรยข้างบนให้มันหอมๆกันนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็เอา นี่นะคะ ตะไคร้ที่ทุบเอาไว้นี้ แล้วก็กับ หอมแดงค่ะ ใส่หม้อไว้ก่อนเลยค่ะ แล้วก็ปิดฝาไว้ก่อนนะคะ รอน้ำให้เดือดค่ะ ค่ะ เอาพริกใส่ลงในครกเลยนะคะ พริกกับกระเทียมใส่ลงไปเลย เราจะไม่ตำหมดนะคะ ส่วนที่เหลือ ที่มันมีก้านอยู่นี้เราจะเอาไว้เป็นลูกโดดนะคะ ก่อนตำเราก็ใส่เกลือไปหน่อยนะคะ ตำเลยค่ะ เวลาตำก็เสียงจะดังนิดนึงนะคะ หอมแดงใส่เลย ไม่ต้องตำให้มันละเอียดมากก็ได้นะคะ โอเค ตำเสร็จแล้วค่ะ ประมาณนี้พอนะคะ ค่ะ ตอนนี้น้ำกำลังเดือดเลยนะคะ น้ำใบย่านางต้มค่ะ เดี๋ยว หาที่วางฝาหม้อก่อน ตอนนี้ก็เลยเดือดมากแล้วนะคะ แล้วก็ เอาหมูสับลงไปเลยค่ะ หมูสับลงแล้วนะคะ คราวนี้ เราก็มาเอาหน่อที่ต้มไว้เนี่ยค่ะ ลงเลย แต่ก่อนที่เราจะเอาลงนี่เราจะไปเอาล้างน้ำนิดนึงก่อนนะคะ ทำให้ดูนะคะ เป็นขั้นๆไปนะคะ เป็นตอนๆไป นี่นะคะ เราเอาล้างน้ำสักนิดนึงนะคะ โอเค ใส่หม้อเลยค่ะ ระหว่างนี้เราก็อย่าเพิ่งไปคนนะคะ เราปิดฝาไว้แป๊บนึงนะ 1 2 3นี่ กลิ่นหอม น้ำใบย่านางออกมาแล้วนะคะ เรามาเอาพริกที่ตำไว้ใส่เลยค่ะ ใส่พริกเข้าไปเลย วันนี้ เราก็มีน้ำล้างโคกใส่ด้วยนะคะ นี่ค่ะมันจะได้รสชาติอีกอย่างหนึ่งนะคะลองทำกันดู ใครที่มองแล้วแบบรู้สึกไม่สบายตาก็ ไม่ต้องทำตามก็ได้นะคะเราไม่ว่ากัน มันเป็นสูตรของใครของมันค่ะเราปรุงเลยนะคะ ใส่ผงชูรสค่ะ กะปริมาณเอาเองนะคะ รสดีค่ะ ซีอิ๊วขาวนะคะ ซอสหอยนางรม จะหมดแล้วค่ะ แล้วก็นี่ ของอร่อยนะคะขวดเขียว เปลี่ยนยี่ห้อใหม่ ช่วงก่อนจะใส่เป็นขวดสีส้มนะคะตอนนี้เปลี่ยนเป็นสีเขียวค่ะ จืดน้ำปลาร้าใส่เข้าไป โหหอมมากเลยนะคะตอนนี้ กลิ่นปลาร้าน่าจะแบบ หอมไปถึงปากซอยนู้นแล้วมั้งคะเนี่ย วันนี้ทำอาหารทางภาคอีสานนะคะ แกงเห็ดสี่อย่างใส่หน่อไม้ค่ะ เราก็คั้นน้ำใบย่านางสดๆใส่เลยนะคะ คั้นเองค่ะ คั้นสดๆใส่เลย แล้วก็จะมีน้ำปลาร้าด้วยนะคะ ค่ะ คราวนี้เราก็เอาเห็ดลงเลยนะคะ เห็ดสี่อย่างค่ะ เห็ดสี่อย่าง เอาอันไหนลงก่อนก็ได้ค่ะ อันไหนลงก่อนก็เหมือนกัน เดี๋ยวก็รวมกันหมดแล้วค่ะ ลองทำกินกันดูนะคะ ไม่ยากค่ะ เราบอกสูตรครบทุกขั้นตอนนะคะเนี่ย <laughs> ไม่ลัดขั้นตอนค่ะ เพียงแต่แค่เราไม่ได้คั้นน้ำใบย่านางให้ดูเองเฉยๆ เต็มหม้อแล้วค่ะ แล้วก็ เราก็เอาลูกโดดใส่ไปเลยนะคะ สำหรับคนที่ชอบทานพริกค่ะ ปิดฝาไว้ก่อนค่ะ เปิดฝาออกเลย คนได้แล้วนะคะ โอ้หอม หอม หอมน้ำปลาร้าหอม หอมเครื่องแกงที่เราตำเนี่ยค่ะ หอมมากเลยนะคะ ขนาดเรายังไม่ทันได้ใส่ใบแมงลักนะคะ ใบแมงลักวันนี้ได้มานิดเดียวเองค่ะ พอดี ไม่มีตลาดค่ะ ตลาดเขาปิดตลาดกันหมด โควิดนี้หากินอะไรก็ยากหน่อยนะคะ ตลาดตรงไหนก็ปิด ดีนะคะ ไปซื้อในห้างแมคโครเอา คราวนี้ เราก็เอานี่นะคะ ต้นหอมกับใบแมงลักใส่เลยนะคะ เราจะได้ให้ความหอมมันออกมา ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ เราต้องรอต้มเห็ดให้มันสุกดีๆก่อนนะคะ เพราะว่า ถ้าเห็ดไม่สุกเนี่ยมันก็จะเกิดอันตรายกับตัวเราเหมือนกันนะคะ อย่างเช่น อาเจียน แล้วก็หรือว่า ท้องเสียอย่างนี้นะคะ เราต้องทำให้เห็ดมันสุกดีๆนะคะ เวลาเราแกงเห็ดอย่าใจร้อนค่ะ ปิดฝาไว้สัก2 นาทีนะคะ ค่ะ เปิดฝารอบนี้ได้กินแล้วนะคะ น่าจะสุกแล้วค่ะ เรามาแต่งกลิ่นด้วยน้ำปลาเข้าไปอีกนิดนึงนะคะ โอ้โห คราวนี้หอม หอมกลิ่นเตะจมูกเลยค่ะ หอมมาก หอมใบแมงลักค่ะ เรามาดูหน้าตาชัดๆกันนะคะ แป๊บหนึ่ง นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาตักใส่ถ้วยกันเลย ปิดไฟได้แล้วค่ะ โห หอมมาก เตรียมถ้วยไว้แล้วค่ะ ตักใส่เลย ได้เวลากินแล้ว ที่จริงเราอยากจะได้เห็ดฟางด้วยนะคะ แต่พอดีมันหมดอะค่ะ ก็เลยได้มา4 อย่าง เห็ดเข็มทอง เห็ด หิมะขาวกับหิมะดำ แล้วก็เห็ดนางโลมหลวงไทยนะคะ 4 อย่าง แกงรวมใส่หน่อไม้ค่ะ หน่อไม้สดๆจากบ้านสวนเรานะคะ วันนี้ตอนไปเอาไม่ได้ถ่ายให้ดูค่ะ พอดีรีบฝนจะตก เอาลูกโดดมันใส่มาด้วยนะคะ ว้าว วันนี้เราไม่ใช้กระดูกหมูนะคะ เราเป็นหมูสับเอาค่ะ นี่ค่ะหน้าตา น่าทานกันไหมคะ นี่ลูกโดด ถ้ายังไม่เผ็ดพอก็มีพริกเป็นเม็ดให้กัดด้วยนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกัน ได้เวลาชิมกันแล้วค่ะ โอ้ยหอมมาก ยังร้อนๆอยู่เลยค่ะเนี่ย อันนี้จะใช้แบบกินแบบคำใหญ่ๆไม่ได้นะคะ มันร้อนมาก นี่ค่ะ ควันยังออกอยู่เลย หอม มีน้ำหวานๆด้วยนะคะ มาค่ะ เห็ดมันกรึบกรึบกรึบดีมากนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ หอมน้ำปลาร้านัวมาก อยากให้เพื่อนๆลองมาได้ชิมด้วยกันจังเลยนะคะ เราทำกินแบบร้อนๆสดๆ อร่อย ต้องเป่านานนิดหนึ่งนะคะ หอม หอมมากจริงๆนะคะ มาค่ะ เรามาชิมกันอีกคำหนึ่งนะคะ นี่เรากินเป็นเห็ดหิมะดำนะคะ เมื่อกี้เรากินเห็ดหิมะขาวไปแล้ว มันหอม น้ำมันก็หวานๆนะคะ พริกไม่แนะนำนะคะสำหรับคนที่ไม่ทานเผ็ดนะคะ เผ็ดนะคะไม่ใช่พริกหวานนะคะ ค่ะสำหรับเมนูวันนี้นะคะ แกงเห็ดสี่อย่างใส่หน่อไม้นะคะ ขอฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ ขอฝากช่วยติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของช่องของกินลำบ้านเฮากับวันเบียร์นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ